สวัสดีสบายดีพี่น้องมาพบกับช่องแม่น้องไอติมลุยสวนนะทุกคนวันนี้จะมา พาเพื่อนๆมาแต่ง ทุเรียนสายพันธุ์ของพวงมณี นี่แม่น้องไอติม มาพาเพื่อนๆมาดูเนาะวันนี้เราจะมาแต่งกิ่งเขาทุกคน กิ่งเขาหนามากเลย เพราะปีนี้มันเป็นปีที่3เนาะ3 ปีกับ2 เดือน กิ่งแบบไม่มีที่จะ หย่อนเท้าเลยเนาะทุกคนอันนี้ กิ่งนี้เราจะตัดออกเลย ก็คือที่เรายังไม่เคยมาแต่งเลยนะเรามาสอยกิ่งแขนงออกธรรมดาแต่ว่า ยังไม่ได้สอยกิ่งพวกนี้ออกเลย โอ้ย ก็แต่งพอประมาณนะทุกคนเพราะว่าเผื่อว่าปีนี้เขาจะหัดมีลูกเนาะเพราะว่าต้นเขาโตมากเลยนะทุกคน ต้นโตจริงๆเนี่ยอยู่จำดินพื้นดินอย่างเงี้ย มาดูด้วยกันตรงเนี้ย เนี่ยจำตรงเนี้ย นี่พื้นดินตรงนี้เรา นะคะ พาเพื่อนมาดูขอโทษขออภัยนะคะทุกคน เนี่ยมันจำเลื้อยดินไปอย่างเงี้ยเราออกไปเลยทุกคน โอ้ นี่ เอาออกไปเลย ก็แทนที่เราจะเอาออกแต่ตอนที่เด็กๆตอนที่เขายังเล็กๆอยู่เนาะมันถึงไม่เสียดายพอออกมาตอนนี้มันก็โตแล้วว่ะทุกคน แต่มันก็ต้องเอาออกทุกคนเพราะว่า มันกิ่งมัน เอ็นมาก เราต้อง ตัดข้างหนึ่งจับข้างหนึ่งไม่งั้นก็จะทำให้ ทุเรียนเราสีกได้นะทุกคนเนี่ยเขาจะสีกเนาะ เราไปดูกันเลยว่ามันหนาขนาดไหนทุกคนหลังจากที่ว่าแต่งออกแล้วแม่น้องจะให้ดูอีกครั้งหนึ่ง ลำต้นเขาใหญ่มาก เราจะใช้อันนี้นะคะ เนี่ยเลื่อยเนี่ย ใช้ต้องเลื่อยไม้ มันเป็นเลื่อยที่แบบเขาเลื่อยท่อ PVC นะคะทุกคน ได้ผลมากดีกว่าเลื่อยที่อันนี้มา รีวิวเลื่อยนะคะเขาไม่ได้จ้างเรารีวิวเนาะเลื่อยตัวนี้เลื่อยได้ทั้งท่อเลื่อยได้ทั้งไม้นะคะไอตัวที่เป็นแขวยักยักยักนะตัวนั้นเลื่อยมันไม่ค่อยได้ผลเท่าไหร่ เลื่อยแล้วมันไม่มีความละเอียดมันไม่สวยมันจะทำเป็น มันไม่คมมันไม่สะใจทุกคนอันนี้ดีมากเลยทุกคน แบบเล็กๆกิ่งเล็กๆน้อยๆนี่เราสามารถใช้อันนี้ เลื่อยออกได้ ทุเรียน3 ปีค่ะ3 ปี2 เดือน โคนมาเลอเลยต้นใหญ่มากขนาดเรามานี่ถ้าเรามาแต่งกิ่งนะทุกคนเขาก็จะใหญ่กว่านี้ จะโตกว่านี้ อันนี้เราลอกขึ้นมาจากข้างล่างนะคะขึ้นมาข้างบนก็จะได้ประมาณนี้นะมาดูข้างบน ข้างบนที่เรายังไม่ได้เลาะทุกคน นี่ กิ่งเล็กกิ่งน้อย นี่ ถือว่าก้าวขาขึ้นแทบไม่ได้เลยทุกคน ก็ประมาณนี้ค่ะ เนี่ยเนาะ เราก็จะมาพามาดูทุกคน เราเอานี้เรื่อยเนาะแต่ มันก็ไม่เหมาะสมอะมันเกะกะมากเหมือนกันทุกคน แต่ว่ามันใช้ดีนี่ แต่เนี่ยโอ้โห เปลือกหลอกมาเลย เพราะเราไม่ได้ นี่เราต้องมีมืออีกข้างหนึ่งประคองไว้นะคะ นี่เอามืออีกข้างหนึ่งประคองไว้ แล้วก็เลื่อย เอาอันประคองไว้ก่อน ถ้าไม่ประคองก็จะทำให้เปลือกเรา นี่ขาดทุกคน นี่ค่ะ เปลือกขาดทุกอันเลย คือว่าเปลือกมันลอกอะค่ะ มันแบบไม่ได้ขาดแบบมันหนักกิ่งมันนะเราก็ต้องอีกมือหนึ่งเราก็จับเขาไว้ อีกมือหนึ่งเราก็เลื่อย เราก็จะมันจะได้อย่างสวยทุกคน เราพามาดูนะคะ อันนี้คือเราแม่น้องไอติมจะแต่งออกค่ะ ไม่ได้แต่งแบบ 100% นะคะ แต่งแค่ ไม่ถึงครึ่งนะคะ ไม่ถึงครึ่งค่ะ ก็ประมาณจะได้อยู่ประมาณสัก10 กว่าเปอร์เซ็นต์เองค่ะ ให้เขาประคองไปก่อนทุกคน ถ้าว่าปีนี้เขายังไงแล้วปีหน้า เราถึงจะเอาจะมาแต่งเขาหลังจากที่ว่าเก็บผลผลิตอะไรเสร็จเนาะเขาได้กี่ลูกกี่ลูกเราถึงจะมา ตัดแต่งอุ้ยพูดก็ได้ ญาติแต่ผู้ใหญ่ญาติเว้าเด้เนาะ ปลูกเป็นต้นคู่นะทุกคน ปลูกต้นคู่เนี่ย เราปลูก2ต้นนะคะ ต่อโคกหนึ่งค่ะ ประมาณนี้ทุกคน อ่ะค่ะ FC เห็นก็โอ้ย เอาไว้อย่างนี้ถูกใจบางคนไหมคะ ถูกใจเท่าแก่บางคนไหมคะ อ้าว จะมีดอกไหมไม่มีดอกนะทุกคนแบบเนี้ยนะ เนี่ยดูสินี่ เนี่ยเราก็อย่างน้อยเราก็มาตัดแต่งออกนะคะแต่บางเท่าแก่บางคนเนาะเป็นบางท่าน เราก็ไม่รู้ว่าใครแหละ เขาชอบแบบนี้ค่ะชอบเยอะๆกิ่งเยอะๆแต่ก็ต้องปุ๋ยถึง ถ้าปุ๋ยไม่ถึงท่านก็ไม่ได้ดอกแล้วค่ะ เนาะเพราะว่าปุ๋ยมันแทนที่จะลำเลียงขึ้นไปต้น กิ่งสาขาที่มันจะให้เราได้ลูกเนี่ย ไอ้พวกกิ่งเล็กๆน้อยๆดูดไปหมดเลยเราใส่ไม่ทั่วไม่ถึงอ่ะ หลังจากเราเคยใส่แบบต้นนี้กะว่าใส่กิโลนึงเราก็เพิ่มไป2 กิโล 2 กิโลก็เผื่อหญ้าเผื่ออะไรข้างล่างด้วยอะค่ะ นี่แหละจ้ะ เอาสำหรับคลิปนี้แม่น้องไอติมก็ขอจบเพียงเท่านี้เนาะค่ะ คลิปหน้าพอกันไหมสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวว่าสบายดี